BTS CHANNEL สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มีซีรีส์จีนย้อนยุคใหม่ล่าสุดที่น่าสนใจมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะมีชื่อว่า Rebirth for you หรือชื่อภาษาจีนว่ามู่หนานจือนะคะ ส่วนชื่อภาษาไทยนั้นจะอัปเดตให้ได้รับทราบกันอีกทีหนึ่งนะคะ Rebirth for you ได้นักแสดงชั้นนำที่รู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอาทิจีจิ้งอีนะคะ ผลงานล่าสุดของเธอจากซีรีส์กุ่นรักกินบุปผานะคะ ประกบคู่เจิ้งซุนซี พระเอกจากซีรีส์ดาบมังกรหยก และก็วังจัวเฉิงนะคะ หรือที่รู้จักกันในบทของเจียเฉิง จากปรมาจารย์ลัทธิมารค่ะ Rebirth for you นะคะเป็นซีรีส์จีนย้อนยุคแนวโรแมนติกดราม่านะคะ บอกเล่าเรื่องราวของสาวน้อยมีนามว่าเจียงเปาหนิงค่ะ รับบทโดยจีจิ้งอีนะคะ นางได้แต่งงานกับเจ้าเซียว รับบทโดยวังจัวเฉิงนะคะ กลายเป็นฮองเฮาผู้ถูกสามีเมิน และก็ถูกวางยาพิษให้ตายนะคะ แต่เพราะโชคชะตาค่ะยังเข้าข้างนางให้นางได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง เจียงเปาหนิงตื่นขึ้นมาอีกครั้งจากความตายนะคะ กลับมามีชีวิตใหม่ในช่วงวัยละอ่อนนะคะ ก่อนที่นางจะกลายเป็นฮองเฮาและก็ในการกลับมาครั้งนี้นางก็ไม่ใช่เจียงเปาหนิงจอมใส่ซื่อคนเดิมอีกแล้วนะคะ นางปรารถนาเพียงชีวิตอันสงบสุขปลอดภัย ไม่ต้องการแต่งกับเจ้าเซียว ไม่ต้องการเป็นฮองเฮา แต่เรื่องราวก็ไม่เป็นอย่างที่คิดไว้ค่ะ นางก็ยังถูกดึงเข้าไปในวังวนปัญหาเดิมซ้ำยังมีหลี่เชียน รับบทโดยเจิ้งซุนซีนะคะ ชายผู้แอบหลงรักนาง คอยตามวอแหวไม่เลิก เมื่อโชคชะตาไม่ยอมให้นางเดินเส้นทางใหม่ นางจึงต้องสืบหาฆาตกรคนที่วางยาฆ่านาง และหาทางอยู่รอดปลอดภัยในวังวนอำนาจนี้ แค่ฟังเรื่องราวคร่าวๆก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ ติดตามกันได้ทาง WeTV นะจ๊ะ ปักหมุดรอชมกันได้เลยค่ะ ส่วนวันออกอากาศนั้นจะมาอัปเดตให้ได้รับทราบกันอีกทีหนึ่งนะคะ และถ้าหากเนื้อเรื่องที่นำมาเสนอนั้นมีความคลาดเคลื่อนไปบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ BTS CHANNEL กันด้วยจ้า ถ้าหากอยากจะสนับสนุนช่องนะคะ ก็ช่วยดูคลิปคลิกดูโฆษณาจนจบจะขอบพระคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ